สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนอร่อยกับการทำแกงไก่สูตรเมนูง่ายๆนะคะ ใครๆก็ทำได้ วัตถุดิบน้อยอย่าง ขั้นตอนเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ ขั้นตอนง่ายๆเลยนะคะ เปิดแก๊สไฟแรงหน่อยนะคะ ตั้งกระทะ ใส่น้ำมัน วันนี้เจ๊ปานจะทำแกงเขียวหวานนะคะ สปาเกตตี้แกงเขียวหวาน ใส่น่องสะโพกไก่ ก็เอาพริกแกงเขียวหวานมาผัดกับน้ำมันให้หอมก่อน หอมมาก เครื่องแกงเขาสดใหม่มาก พริกแกงหอมแล้ว ใส่กะทิลงไปเลย กะทิเริ่มเดือดแล้ว เจ๊ปานใส่น่องไก่ เอาน่องไปต้มในระดับหนึ่งนะคะ คือน่องเนี่ยเขาเนื้อใหญ่สะโพกด้วย คือมันเป็นชิ้นใหญ่ ให้เขาสุกในระดับหนึ่งเนี่ย เวลาเราเอามาทำแกงเนี่ย มันจะได้ไม่ทำให้กะทิแตกมันเดี๋ยวไม่อร่อยค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำปลา น้ำตาล รสชาติตามชอบนะคะ ใส่พริกเพิ่มสีสัน ใส่ใบโหระพาใบมะกรูด แล้วก็ผักบรอกโคลี เห็ดออรินจิ เดี๋ยวเราจะพักให้แกงเขาร้อนระอุ แล้วก็เนื้อไก่สุกทั่วก่อนนะคะ เท่านี้แกงไก่ของเราก็เสร็จพร้อมทานแล้วค่ะ สะโพกน่องเลือกเอาเลย น่ากินมาก พร้อมจัดจานแล้ว เส้นสปาเกตตี้ นุ่มๆ เส้นไม่ติดกัน ราดสะโพก แกงเขียวหวานไก่ สูตรเด็ดทำง่าย เท่านี้ก็เสร็จแล้วค่ะ แกงเขียวหวาน สูตรพริกแกงคุณเพ็ญศรี น่ากินมากเลย ใครอยากได้ เอ่อ พริกแกงเขียวหวานคุณเพ็ญศรีนะคะ เดี๋ยวเจ๊ปานใส่รายละเอียดไว้ให้ใต้โพสต์ค่ะ เท่านี้ก็ได้กินแกงไก่สูตรเด็ดสูตรอร่อยนะคะ ไว้เพื่อนๆลองไปทำดูบ้างค่ะ เมนูทำง่ายบ้านเรา น่าทานแบบนี้ ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ และวันนี้เจ๊ปานถอยสิ่งนี้มาค่ะ อันนี้คือพริกแกงเขียวหวาน ดูจากสีพริกแกงสิคะเพื่อนๆ สดมาก อันนี้แบบครึ่งกิโลกรัมนะคะ จากครั้งก่อนเนี่ยซื้อน้ำ เอ่อ ซื้อพริกแกงเผ็ด แล้วก็มีปลาร้าสับสมุนไพรทรงเครื่อง แล้วก็เคยซื้อไอ้ที่เป็นน้ำพริกแมงดา คืออร่อยมาก คือถ้าเรื่องเครื่องแกงของเขาเนี่ย มั่นใจได้เลยว่าอร่อยจริงค่ะ ของคุณเพ็ญศรี